ปาฏิหาริย์แห่งการซาบซึ้งขอบคุณ Ep แปด วันที่ห้า ขอบคุณการงานฮะ การงานในที่นี้ก็คืองานของชีวิต คือการที่เราตั้งตนเป็นคนดีเนาะ เพื่อให้ตัวเองภูมิใจครอบครัวสังคม ประเทศและโลกใบนี้ ภูมิใจที่มีเราอยู่นะบนโลกใบนี้ สิ่งที่บอสทำได้ที่ชักชวนทุกๆคนเนาะ ก็คือการที่เราเริ่มต้นจากการให้ตัวเองภูมิใจในตัวเองเนาะ ด้วยการปฏิบัติที่ดีกับตัวเอง ตื่นนอน พับผ้าห่ม จัดที่นงที่นอนของตัวเองนะ ยิ้มให้กับตัวเอง ชื่นชมตัวเอง ขอบคุณตัวเองที่ยังมีชีวิตอยู่ในวันนี้ ยังหายใจนะ และเห็นคนที่เรารักอยู่เคียงข้างเรานะ เห็นบ้านนะที่เราอยู่อย่างมีความสุขขอบคุณเขาที่ดูแลเราปกป้องเราเป็นอย่างดี ทุกย่างก้าวของเรานะ ช่างมีความสุขสำหรับบอสนะ เออ บอสก็จะขอบคุณไปก่อนเรื่อยๆ ขอบคุณสิ่งดีๆในวันนี้สถานการณ์ดีๆ สุขภาพที่ดี แล้วก็จะเข้าห้องน้ำ อ่า ทำภารกิจของตัวเอง เห็นหน้าตัวเองก็ยิ้มให้กับตัวเอง ชื่นชมตัวเอง ทักตัวเอง เศรษฐีนี่นะ <laughs> เมื่อปฏิบัติภารกิจในห้องน้ำเสร็จเรียบร้อย ก้าวออกจากห้องน้ำ ก็จะบอกกับตัวเองนะ วันนี้เป็นวันที่ดีที่สุด เป็นวันที่โชคดีที่สุดเลย หลังจากนั้นบอสก็จะไปนั่งสมาธินะ ไปเชื่อมโยงเนาะ เออ แล้วก็ไปออกกำลังกาย ก็แล้วแต่ว่าจะออกกำลังกายอะไรนะ ทำให้เป็นกิจวัตรของตัวเองนะ มันก็เหนื่อยนะ มันก็เมื่อยนะ <laughs> แต่เราก็ต้องก้าวข้ามผ่านเนาะ เพราะสิ่งนี้คือสิ่งที่เราดูแลร่างกายฮะ เรารักตัวเองเนาะ การออกกำลังกาย บอสก็ถือว่าเป็นสิ่งหนึ่งที่บอสทำเพราะบอสรักตัวเองเนาะ เออ มันทำให้ตัวเองกระฉับกระเฉงกระชุ่มกระชวยขึ้นนะ จากการออกกำลังกาย ไม่มากไม่มายนะ สิบนาที ยี่สิบนาทีถึงครึ่งชั่วโมง นี่คือสิ่งที่เราทำให้กับตัวเอง ไอ้ส่วนเรื่องเปิดไฟปิดไฟปิดน้ำ ทำให้เป็นนิสัยมันก็เป็นเรื่องง่ายๆนะ สำหรับตัวเรา สิ่งที่บอสทำเพิ่มเติมก็คือการรีดผ้า เราจะไม่รีดผ้าตัวเดียว เราจะรีดแบบเยอะๆ แล้วก็รีดทีเดียวฮะ แล้วก็ไม่รีดตอนเปิดแอร์ แต่ก่อนก็ไม่สนใจอะไรเนาะ อ่า แต่บอสคิดได้นะตอนนี้ อ่า ตอนเปิดแอร์เราไม่รีด เราต้องรีดตอนที่เราไม่ได้เปิดแอร์ และรีดทีเดียวเยอะๆ เช่นเดียวกับการซักผ้านะ สำหรับบอสนะ แต่ก่อนก็ซักผ้าตัวเดียวนะ ตัวสองตัว ตัวไหนที่ชอบแล้วรีบจะต้องใส่ ตอนนี้ไม่ละ ถ้ารู้ว่ารีบต้องใส่ต้องซักมือ เต็มที่ก็ปั่นแห้ง แต่ถ้าไม่ปั่นแห้งก็ซักรวมหลายๆตัว เออ แล้วก็ซักมันทีเดียว เออ เพราะว่ามันเป็นการช่วยลดโลกร้อนนะ การใช้ไฟที่น้อยลง การใช้น้ำที่ลดน้อยลงเนี่ย ก็ลดโลกร้อนช่วยประเทศช่วยโลกใบนี้ อ่า ทุก ทุกคนทำแล้วเป็นอย่างไรบ้าง ทำดีให้กับตัวเอง ด้วยการไม่ฝืนใจตัวเองเนาะ หิว ทาน ง่วง นอน เห็นไหม เออ ปวดห้องน้ำ เข้าห้องน้ำเลย อยากทานอะไรก็ทาน เออ ไม่ฝืนใจตัวเอง มันจะทำให้ตัวเองมีความสุขมากขึ้นนะ อืม แล้ววันนี้บอสไปข้างนอก ไปบ้านน้าของเพื่อนเนาะ สิ่งที่บอสไปแล้ว บอสอยากจะบอกว่าการทำตนเป็นคนดีเนี่ยมันรู้สึกดีเนาะ แล้วมันก็แผ่ขยายให้กับคนอื่นได้นะ ไม่ว่าการช่วยเหลือ การช่วยหยิบของ หรือการทำอะไรเพื่อคนอื่นเนาะ มันจะทำให้ตัวเราเองรู้สึกได้เลยว่าเราเนี่ยภูมิใจ มีคุณค่านะ วันนี้บอสได้รับการดูแลอย่างดี มีอาหารให้ทาน มีขนมให้ทาน มีน้ำจัดเตรียมให้เรียบร้อยเลยนะ เออ ถามว่าทุกทีไหม ทุกทีก็ต้องบริการตัวเองบ้าง <laughs> แต่วันนี้ไม่ เขาเตรียมให้เรียบร้อยนะ เพราะถือว่ามันดีมากๆนะในใจบอส และบอสก็เชื่อว่าไม่ว่าอะไรก็ตามที่มันเข้ามาสู่ชีวิตเรา มันเป็นเรื่องที่เราก้าวข้ามผ่านได้ ถ้าไม่ได้ในครั้งแรก อ่ะ ในครั้งที่สองและครั้งที่สาม เราก็จะผ่านมันไปได้ สิ่งที่มันกระตุ้นเราที่สุดเนาะ ก็คือคำพูดของคน ถ้าวันนี้เราก้าวข้ามผ่านคำพูดของคนหนึ่งคนได้ คำพูดของคนอื่นๆ มันก็จะเป็นเช่นเดียวกัน ก็แค่ก้าวข้ามผ่าน ไม่ใส่ใจในสิ่งที่เขาพูด เออ เอาเรื่องอื่นมาพูดเพื่อให้เขาเปลี่ยนเรื่อง สิ่งเหล่านี้ทำได้นะ และมันก็จะง่ายในการที่เราจะอยู่กับคนอื่น ที่เขาไม่ได้คิดบวก หรือเขาไม่ได้ตั้งตนเป็นคนที่ดีเพื่อกับตัวเองและคนอื่นนะ บอสบอกเลยว่าด้านซ้ายของสมุดที่เราจะเขียนในทุกๆเย็น คือเรื่องความท้าทายที่เกิดขึ้น ด้านขวาคือสิ่งที่เราก้าวข้ามผ่านและของขวัญในแต่ละวัน ข่าวดีในแต่ละวัน บอสสังเกตแล้วข้างขวามันเยอะขึ้นในทุกๆวัน เราจะมีข่าวดีๆ เราจะมีเรื่องดีๆเพิ่มขึ้น และการก้าวข้ามผ่านเนาะ มันก็มีบ้างที่เราไม่สามารถผ่านด้วยอารมณ์ของเราเอง เออ แต่ ครั้งที่สองครั้งที่สาม บอสสังเกตแล้ว เราจะก้าวข้ามผ่านมันไปได้นะ ถ้าวันนี้เรารู้เลยว่าโลกรักเรา เขามีอากาศให้เราหายใจเนาะ แล้วเราก็ไม่ต้องแย่งกับใครด้วย ต่างคนต่างหายใจเห็นไหม เขาปล่อยอากาศมาให้เราหายใจรักเราแบบไม่มีเงื่อนไข ฉะนั้นแค่เรารู้สึกว่าใครก็ตามที่ดีกับเรา เช่นโลกใบนี้ เราก็ตอบแทนเขาด้วยความรู้สึกดีๆ ด้วยรอยยิ้ม ด้วยเสียงหัวเราะเนาะ แล้วก็ช่วยเหลือโลกใบนี้ด้วยการแบ่งปันสิ่งดีๆให้กับผู้คนนะ คำพูดดีๆ เออ อ่านหนังสือให้คนอื่นฟังบ้าง บริจาคบ้าง หรือทำอะไรเท่าที่เราจะทำได้ ในโลกโซเชียล สิ่งที่เราทำได้คือส่งสิ่งดีๆ โพสต์ดีๆออกไปเพื่อทุกๆคนที่ได้อ่านโพสต์เราแล้วเขามีความสุข พอเขามีรอยยิ้มจากโพสต์ของเรา นั่นเรากำลังทำดีเพื่อโลกใบนี้ เรากำลังแผ่ขยายพลังงานดีๆ สิ่งดีๆให้โลกใบนี้ เห็นไหม อืม มันง่าย เออ เมื่อเรามีความสุขมากขึ้น เราก็อยากให้คนอื่นเขามีความสุขเช่นเดียวกับเรา ฉะนั้นใครก็ตามนะ ที่อยากรู้วิธี เออ มาเปิดคลิปนี้ อ่ะ วิธีตั้งตนเป็นคนที่ดียังไงเนาะ ไปดู อี พี แปด อี พี แปด คือการขอบคุณการงาน งานในที่นี้คืองานของชีวิตฮะ โอเคไหม อ่า นี่ก็เป็นวันที่ห้าของ อี พี แปด แล้วล่ะ งานของชีวิตมีให้เราทำเยอะแยะตั้งแต่เราเกิด จบจนวันนี้นะ ไม่ว่าจะเป็นงานของตัวเองคือการดูแลตัวเองอย่างดี งานของครอบครัวเป็นคนที่ภูมิใจนะ ให้คนในครอบครัวภูมิใจ ไม่ว่าพี่ ไม่ว่าน้อง ไม่ว่าหลาน ไม่ว่าญาติ ภูมิใจที่มีเราอยู่ เป็นพลเมืองที่ดีของสังคมของประเทศและโลกใบนี้ ช่วยปล่อยพลังงานดีๆออกไป ความรู้สึกดีๆ สิ่งดีๆ การช่วยเหลือซึ่งกันและกัน เมื่อใดก็ตามนะ ที่คุณรู้สึกดีและภาคภูมิใจ คุณจะทำได้แบบง่ายๆฮะ มาพิสูจน์กันนะ ว่าสิ่งดีๆที่คุณทำให้โลกใบนี้จะตอบแทนคุณอย่างดีมากๆเลย คนที่ลงมือทำเท่านั้นถึงจะรู้ว่าโลกใบนี้มอบอะไรให้เรามากมายฮะ ขอบคุณทุกคนที่ชมช่องสถานีแห่งความสุข เพราะความสุขมันง่ายฮะ